เรามาดูกันว่าใน โคโลนีหรือในสวนที่ที่อ้อมเรียกสวนเช่า อันนี้ของเพื่อนเพื่อนจ้ะ มาดูว่าเขาปลูกอะไรกันบ้าง อันนี้เขาปลูก น่าจะเป็นลูกซูกินี่ เอ๊ะ หรือไม่ก็ฟักทอง อ่าฮะ เห็นลูกแล้ว เห็นลูกแล้วเป็นซูกินี่ เป็นซูกินี่จ้ะ แล้วก็มีต้นบลูเบอร์รี่ นี่ก็บลูเบอร์รี่ เจ้านี้เขาไม่ค่อยได้ เขาไม่ค่อยได้ใส่ใจสักเท่าไหร่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนเพื่อน <coughs> ทอมมี่ ทอมมี่นี่แกล้อมตาข่ายอย่างดี ต้นทานตะวันนี้เขาปลูกทุกปี ต้นหนึ่ง ต้นสองต้นเขาปลูกพอประดับ แล้วในในในชั้นอันนี้ก็คือเขาเอาดินมาทิ้งอะจ้ะ ดินเกษตรหญ้ามาทิ้งให้มันเป็นปุ๋ย เสร็จแล้วเขาก็ปลูกต้นโคโลนี เอ้ย ซุกินี <laughs> ซุกินีในนี่เลย มันก็งามเลย แล้วก็เขาก็ปลูกสตรอเบอรี่ไว้ อันนี้มันหมดฤดูสตรอเบอรี่แล้วจ้ะ แล้วเขาก็ปลูก อันมะเขือเทศ มะเขือเทศดกๆ เป็นพัวเป็นพวง แต่เขาปลูกข้างนอกจ้ะ มันมันเพิ่งจะเริ่มสุก แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งด้วย ขอเขาขอซื้อพันธุ์จากเขาอยู่ เขาบอกว่าเขาซื้อรากมา ซื้อซื้อเงามันมาปลูก ขอซื้อพันธุ์จากเขาเขาเลยบอกว่ามาเก็บเม็ดเอาไปเพาะ รอรอให้เม็ดเป็นสีแดงแล้วค่อยมาเก็บเม็ดไปเพาะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นมะเขือเทศจ้ะมะเขือเทศ ดูเป็นพัวเป็นพวง จะพยายามเดินช้าๆเพราะว่าแม่ได้เอาที่ถือกล้องมา ฝั่งนี้หน่อไม้ฝรั่งก็ แกรู้อยู่จ้ะว่า เก็บได้ช่วงไหนช่วงไหน แล้วช่วงไหนต้องปล่อย ต้องปล่อยให้ต้นมัน เป็นต้น เดี๋ยวถ้าเราปลูกแล้วเราจะมาศึกษามาจดไว้อีกที เพราะว่าเราเป็นคนขี้ลืม <laughs> เราเป็นคนขี้ลืม แล้วเขาก็ปลูกองุ่นจ้ะองุ่นเขาปลูกไว้หลายปีแล้วแหละ ตั้งแต่เรามาทำสวนอยู่นี่ก็เห็นเขามีแล้ว แต่ว่ามันเปรี้ยวเปรี้ยว พันเปรี้ยว พันปลูกข้างนอกได้ ส่วนใหญ่จะเปรี้ยว <laughs> อันนี้ อันนี้ อันนี้มองอีกมุมหนึ่ง มะเขือเทศ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งได้กินแค่ช่วง แค่ช่วง ตอนต้นปีจ้ะ ตอนต้นหน้าร้อน ดอกไม้อันนี้สวย ดอกไม้อันนี้มันเหมือนมันจะขึ้นมา ใหม่ทุกปีเห็นว่างั้นนะ อ๋อ นี่เขาปลูกองุ่นอีกต้นนึง เรานึกว่าต้นหญ้า <laughs> เหมือนต้น เหมือนต้นไม้มากเลย กระเทียมจ้ะ หอม กระเทียมหอมผักสลัด เป็นผู้ชายที่ปลูกผักงาม คนนี้ปลูกผักงามงาม ดูผักสลัดเขาก็เบลเลอร์เลย อันด้านหลังนี้เป็นของพ่อเขา ของพ่อเขาแกก็แก่แล้วแกก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลา เว้ยเว้ยเว้ยมีฮันลอนด้วย อันนี้เป็นของ พี่ชายหรือน้องชายเขานี่แหละ ปีนี้ไม่ปลูกอะไร เสียค่าเช่าทิ้งเฉยๆ แล้ว เราขออนุญาตเขาเราส่งเราส่งเฟซไปบอกเขาแล้วว่าเราขอมาถ่ายคลิปนะ เพราะว่าเขามี กล้อง <laughs> เขาติดกล้องไว้ อันนี้ในโรงเรือนในโรงเรือนของเขาค่ะ เป็นโรงเรือนถาวร จริงๆเขาไม่ให้สร้างแต่ว่าอันนี้มันก็หลังเล็กๆเอง ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรจ้ะ ไม่ได้ไปรบกวน เพื่อนข้างๆสวน เขาก็เลยให้มี แกก็จะมี ปีนี้ไม่ อุ้ยจก กีวีแน่เลย เดาเอา ว่าน่าจะเป็นเครือกีวี แล้วก็แตง แตงบางอย่างมันต้องปลูกในโรงเรือนเท่านั้นจ้ะ เขามีข้าวโพดด้วย ข้าวโพดมีต้นแออ ต้นต้นต้น ประประมาณว่าเป็นบรอกโคลีอ่ะ เป็นกระหล่ำหัวน้อยๆที่แตกตามตานะ ถ้า ถ้าไม่ผิด <laughs> อันนี้เขาลอยเขาปลูก ผักแขวไปแล้ว แล้วเขาเก็บกินไปแล้วเขาก็ปลูกอย่างใหม่ นี่เป็นข้าวโพดจ้ะ เป็นข้าวโพด อันนี้ อันนี้เป็นไอ้หัวแดงๆอ่ะ หัวแดงๆ เรดบีดปะ หัวใหญ่มาก หัวบักเคบเลย อันนี้ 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 อันนี้หัวอันนี้อยู่ใกล้ๆ <laughs> อีพ่ออีแม่ <laughs> อีพ่ออีแม่ โอ้ย เขาปลูกอะไรน่ะ เขาจะปลูกแบบ ดิกวิกทั้งนั้นจ้ะ เมื่อก่อนนี้เขาปลูกฟักทอง ลูกหนึ่งแบบโอบไม่มิดอะ ฟักทองยักษ์ อันนี้ก็เรดบีดยักษ์ซะแล้วมั้งนี่ไม่เคยเห็นหัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนจ้ะ ไม่เคยเห็นใครปลูกหัวใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่มาก มีแต่หัวใหญ่ๆโผล่โผล่พ้นดินมาแล้ว อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไร ถามเขาอยู่ เขาก็บอกว่ามัน <coughs> มันอร่อยดี เขาเอาเอาตรงนี้มันไปต้ม เขาตัดไปต้มกินหมดแล้ว เหลือแต่แขนงมัน แล้วก็มีต้นแบล็คเบอร์รี่จ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นอะไรเนาะ ภาษา คนไทยเรียกว่าลูกอะไรเนาะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าลูกอะไร มันเหมือนจะติดลูกแล้ว แต่ว่าอากาศมันแปรปรวนมันก็เลย มันก็เลยตุย ลูกก็เลยร่วงจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูสวน อื่นๆต่อจ้ะ ตรงนั้นก็จะมีคนมาทำอยู่ แต่ปีนี้เขายังไม่ทันทำ เขาก็เลยมาเตรียมการไว้ เขามาไถไว้ เพราะว่าคนที่คืน เขาก็คืนแบบไม่ได้ทำความสะอาด ปกติเวลาคืนสวนก็คือจะต้องทำให้สวยจ้ะ อันนี้สวนคุณยาย ยายแก่ๆคนหนึ่งแต่ว่ารักสุขภาพมากเลย เดินมาทุกเช้ามาดูแลสวน เดี๋ยวแกปลูกดอกไม้ไว้ สีสัน สดใส อืม นู่นสวย อันนี้เราให้แกมา ดอกอันนี้เราเราขุดให้แกมาปลูก หลายอย่างอยู่จ้ะที่ขุดมาให้แกปลูก เห็นว่าแกชอบปลูกดอกไม้ แล้วแกก็มีต้น ลูกพรุน อุ้ย สุกแล้วเหรอ ชิมก่อนนะ ชิมก่อนนะว่าหวานไหม คุณยายไม่ห่วงหรอก โอ้ยยังไม่สุก ยังไม่นิ่ม มันแข็ง <laughs> ยังไม่กล้าชิม น่าจะเปรี้ยว มีต้นแอปเปิลด้วย เรา อยู่สวนใกล้ๆกันจ้ะ ก็เลยมีอะไรเราก็เอามาให้ยาย มีตรงมีแตงมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาให้ยาย เดี๋ยวผลไม้เราก็มาขอยายกินได้ อันนั้นเป็นสวนทอมมี่ ทอมมี่นี่ก็คนขยันคนหนึ่งเหมือนกัน ฝั่งนี้เป็น ฝั่งนี้มีแต่ผู้ชายจ้ะ มีผู้หญิงอยู่สองคนคือเราก็ของยาย อันนี้คือฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง นี่ของทอมมี่แกก็ดอกไม้แกก็โละไปเยอะแล้ว เหลือข้าวโพดข้าวโพดข้าวเหนียว ครั้งแรก แกปลูกครั้งแรกแกก็บอก แกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> เป็น แกเอาซองมาให้ดูก็คือข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะ ก็มีผลไม้มีอะไร เดี๋ยวเรา อันนั้นเป็นสวนของเรา ดูกันเบื่อแล้วแหละสวนเราน่ะ มีสวนเราสวนเดียวที่มีโรงเรือนอันนั้น โรงเรือนแบบ ชั่วคราว กลางเฉพาะหน้าร้อนเดี๋ยวหน้าหนาวก็กู้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งอยู่ ทางนู้นจ้ะ ทาง ทางออกกลับบ้านเรา นี่มาแล้ว อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่ง เขาก็ขยายที่ออกมาค่อนข้างเยอะเลยจ้ะ เราไปเดินตรงกลางดีกว่าเนาะ จะได้เห็นทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้เป็นคนมาใหม่ ก็เหมือนขยันดีจ้ะ ปลูกเป็นระเบียบเรียบร้อย ฝั่งทางนี้เขาเขาทำแบบ ทางเดินก็คือทางเดิน <laughs> ทางเดินก็คือทางเดินทาง ไอในแปลงก็คือในแปลง เอ๊ะทำไมแปลงสั้นๆ ไม่น่าถึงสิบเมตรเลย เห็นเขา อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว เขาห้าเมตร ห้าเมตร อ๋อ เขาแบ่งครึ่งกัน เขาแบ่งกันคนละครึ่งแปลง แน่ๆเลย อันนี้คือทางจ้ะ อันนี้ อันนี้คือทางเดิน ก็คือต้องเว้นไว้ แปลงนี้ยังไม่มีใครมาทำ อ๋อ ตรงนี้เขาทำแปลงน้อย แปลงละห้าเมตร เดาเอานะ น่าจะใช่ กะด้วยสายตาห้าเมตร เอ่อ ของเก่าของพวกเราคือสิบเมตรจ้ะ นี่คือจากเสานี้ จากเสานี้ไปหาเสาโน้นเป็นสิบเมตร อันนี้ก็คือแปลงหนึ่ง อ่า บางคนไม่ได้ต้องการเยอะ เขาก็จะปลูกน้อยๆ เอ่อ ส่วนนี้ทำเตียนเตียน <laughs> เตียนน่าเดินมากเลยอ่ะ สวนนี้สวย มีดอกมงดอกไม้ดอกทานตะวันต้นแบบสูงลิบจ้ะ สองช่วงตัวคน น่าจะเกือบสามเมตรเลย ความสูงของต้นทานตะวัน ตรงนู้นเป็นดอก เดินลุยของเขา <coughs> อันนั้นก็ดอกไม้จ้ะแต่ไม่รู้ว่าดอกอะไร อืม แกทำเตียนดีจังเลย สวยจ้ะ อันนี้คือดอกลักเล่ ภาษาสวีเดนเรียกว่าดอกดอเลียน พอตอนหน้าฤดูใบไม้ผลิก็ต้องขุดหัวขึ้นไปเก็บไว้ เก็บไม่เป็นก็แห้ง ไม่แห้งก็ขึ้นรา เพราะว่าเรานี่แหละประสบการณ์ส่วนตัว <laughs> ไม่สำเร็จจ้ะ เก็บไม่สำเร็จ เพราะว่าต้องมีชั้นใต้ดินที่แบบว่าอากาศพอดีพอดีไม่ไม่อุ่นเกินไปไม่ ไม่อุ่นเกินไปและไม่ร้อนเกินไป ตอนนี้เรามีบ้านแล้วที่มีชั้นใต้ดิน เราก็ว่าจะซื้อมันอยู่ ดอกใหญ่มากจะทานตะวัน เขาปลูกไว้อย่างนี้แล้วเขาก็ปล่อยให้นกมากินจ้ะ เป็นที่ให้อาหารนกแบบธรรมชาติสุดๆเลย อันนี้จากต้นอะไรด่ะ อืม ต้นแปลกๆดี มีแต่ต้น มีแต่ต้นแต่ว่าสวย เอ้ย ลืมไปว่าเวลาเอากล้องออกไปไกลๆปากอะ่ะ มันจะไม่ได้ยิน ลืม ต้องเร่งเสียง ต้องเร่งวอลลุ่มเสียงขึ้น เอ่อทานตะวันพัน พันแบบมีดอกเยอะๆ ก็สวยจ้ะ บางพันก็คือแค่ดอกเดียว ดอกเดียวเด่นๆ ดอกเดียวเด่นๆ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นอีกพันหนึ่งที่แบบว่าดอกมาเป็น เป็นพวเป็นพวง ว้าย ต้นอันนี้เขาคือตาย โอ้ย เสียดายแท้ ต้นลูกสีขาวอร่อยจ้ะ ต้นลูกสีขาวอมเปรี้ยวอมหวาน บ้านพี่หมวยมีแกบอกให้ไปเก็บกินแต่ว่าไม่มีเวลาไปสักที ส่วนนี้ก็ทั้งไม้ดอกทั้งไม้แดกจะมีสลัดมีผักแคลมีดอกไม้เต็ม ส่วนนี้ก็ ส่วนนี้ก็เหมือนกัน ส่วนนี้ไม้แดกเยอะกว่า มันฝรั่งแห้งแหละ ได้เวลาขุดกินแล้ว ถั่วจะถั่ว ถั่วนั่ง <laughs> ถั่วนั่ง เอ่อ ถั่วต้นเตี้ยๆ เป็นฟัก ฟักสีลายๆ ม่วงๆ ฝั่งนี้เขาก็ปลูกอะไรกัน ก็เยอะเหมือนกัน บางสวนก็รก บางสวนก็สะอาด ส่วนเราถ้าไม่ปูผ้าก็คือจะรกคือกันจ้ะ เราเป็นคน <laughs> ไม่ไม่มีไม่ค่อยมีเวลาเราก็เลยปูผ้ากันยากขึ้นซะเลย ส่วนนี้ก็มีถั่วฟักสีม่วง ถั่วฟัก ถั่วฟักยาวสีม่วงเหมือนของเราเลย แต่ของเขาจะดกกว่าเราเนี่ย ดอกเป็นพัวเป็นพวง แล้วก็ดอกลักเล่จ้ะสวย อันนี้ก็เป็น เป็นฝั่ง ติดทาง ฝั่งติดทางไม่มีใคร ไม่มีใครมีโรงเรือน <laughs> ไม่มีใครกางโรงเรือน เพราะว่าทางเนี้ย ถ้ากางอาจจะมีปัญหาจ้ะ คนทำเยอะ หลากหลาย คือว่ามี มีคนทำแบบว่าหลากหลายนะ ไอ้ฝั่งทางเราอ่ะ มีแค่ สามครอบครัว สี่ครอบครัวใหญ่ๆ <laughs> ฝั่งนี้คือแต่ละแบงก็คือคนไม่รู้จักกันเลยมาทำ ดอกอันนั้นสวย มีต้นแบล็คเบอร์รี่ อันนี้เป็นสายยางส่วนรวมจ้ะ โอ้ยเจ้านี่ไม่เอาอะไรมาล้อมเลย ไม่มีใคร มี ไอ้แบล็คไอ้อะไรนะบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่เท่าของทอมมี่เลย หวานไหมนะ ลูกหนึ่ง <laughs> ชิมลูกหนึ่ง หวาน อู้หวานเจี๊ยบ อือหือ อิจฉาเขาจังเลยคนที่มีบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ ไปหาซื้อมาปลูกกันนะ แต่ถ้าปลูกอยากปลูกที่บ้านเจ้าของจ้ะ เผื่อวันหนึ่งเราเลิกเช่าเขาอะ เราก็จะได้มีอยู่ที่บ้านตลอดไง ต้นบลูเบอร์รี่มันมันเป็นพืชยืนต้น อันนี้เป็นของ ป้าคนหนึ่งแก แกก็อาสาช่วยคนดีดี เราก็เลยให้นู่นให้นี่แก อะไรที่แกไม่มีให้จักรยานแกคันหนึ่ง <laughs> จักรยานแกเสีย แกช่วยตัดหญ้าที่สวน แกช่วยถอนหญ้าที่สวน แล้วคันนี้จักรยานแกยางแตก จะเปลี่ยนยางก็ไม่คุ้ม จะซื้อใหม่ก็ไม่มีตังค์ ก็เลยอ่ะฉันมีจักรยานคันหนึ่งเนี่ย ให้เลยให้แก แล้วแกก็เหมือนแบบว่าเหมือนติดหนี้เราอะแกจะรู้สึกติดหนี้เรา เวลาเจอกันทีไรแกจะรู้สึกแบบติดหนี้เหมือนยังใช้หนี้ไม่ไม่ครบ <laughs> ก็เลยบอกครบแล้วจักรยานอะมูลค่าประมาณห้าร้อยโคนเท่านั้นแหละ เพราะว่ามันซื้อมาหลายปีแล้ว มันดูใหม่แต่ว่าซื้อมา สิบกว่าปีแล้ว แต่ไม่ได้ใช้เฉยๆ ไปจอดไว้ในโรงรถไง มันก็เลยดูใหม่ ตอนนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ แกก็ไม่ไม่ค่อยได้ไปทางสวนเราเท่าไหร่ แก แกช่วยคนทางนี้ แกช่วยคนทางนี้ที่ปวดหลังปวดขาทำสวนไม่ไหวไง แกก็ไปช่วยเขาคูด ไปช่วยเขาทำ ของแกมีแค่แปลงนี้ ต้นแบล็คเบอร์รี่ ต้นดอกไม้แกก็ เราก็ขุดมาจากสวนเรามาให้แก ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะฝั่งทางนี้ <laughs> ฝั่งทางนี้ โอ้หลายหลายเจ้าจ้ะมีหลายเจ้าหลายแปลง เอ่อสามแถว สามแถวแถวละหนึ่งสองสามสี่ห้าแถวละห้าเจ้าเป็นสิบห้าเจ้าจ้ะทั้งหมด ฝั่งเนี่ยหลายเจ้ากว่าเพราะว่าเขาแบ่งครึ่ง เขาแบ่งกันคนละครึ่งแปลง เขาเอาไม่เต็มแปลงอันนี้เป็นของคน เป็นเพื่อนที่ทำงานเขาไม่ค่อยมีเวลาเขาก็เลยมีหญ้ารกนิดนึง อันนี้ต้นอะไรกันไม่รู้ ไม่รู้ว่ากินได้ไหมแต่ลูกน่ากินมาก <laughs> ลูกน่ากินแต่ไม่รู้ว่ากินได้ไหม อ่าประมาณนี้จ้าอันนี้คือสวนโคโลนี เราเช่าจ้ะเช่ารายปี ก็ไม่ถึงกับแพงมาก พอประมาณ เอ่อช่องหนึ่งสิบเมตรคูณสิบเมตร เอ่อหนึ่งพันห้าร้อยบาทโดยประมาณจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตอนจบจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า